ห้าสิบบาทรับฟรีมังคุดหนึ่งกิโลค่ะกรมการค้าภายในโดยกระทรวงพาณิชย์ของเราท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์บอกว่า ต้องช่วยพี่น้องชาวใต้มังคุดเยอะมาก
เข้าไปเชื่อมโยงรับซื้อจากภาคใต้โดยตรง สี่ร้อย ตัน
เติมห้าสิบบาทได้หนึ่งกิโล
เติมห้าสิบบาทได้หนึ่งกิโลครับสถานีบริการน้ำมันนะครับไม่ว่าจะเป็น พี ที บางจากปตทนะครับก็เข้ามามีส่วนร่วมกับเรานะครับแล้ววันนี้วันที่เก้านะครับถึงวันที่สิบห้านะครับ ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนะครับกว่าสองร้อยสถานีบริการนะครับที่เข้าร่วมโครงการ
เพราะฉะนั้นเราก็ขอเป็นส่วนหนึ่งให้กับกระทรวงพาณิชย์นะครับในการที่จะช่วยเหลือภาคเกษตรกรให้มีแหล่งระบายสินค้า
ห้าสิบบาทพอดีเลยนะครับ ขออนุญาตมอบนะครับ
พีที ส่งความรู้สึกดีๆให้เกษตรกรเย้
หกสิบบาทครับ
หกสิบบาทก็ได้มังคุดไปทานค่ะหนึ่งกิโลค่ะ
ขอบคุณแทนกรมการค้าภายในด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับเราอยากเห็นคนไทยอยู่ดีมีสุขครับ
ท่านผู้ชมนี่คือสโลแกนที่ทำให้รู้ว่า พีที ทำสิ่งดีๆให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ
กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะครับร่วมกับทางบางจากภายใต้นโยบาย บริหารจัดการผลไม้ปีหกสี่
ต้องขอบคุณทางกระทรวงพาณิชย์ที่ให้ความไว้วางใจบางจากนะครับหรือว่าสินค้าราคาตกต่ำเนี่ยบางจากก็ได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาครั้งนี้นะ
เรายินดีนะครับเพราะว่าเราได้ช่วยเหลือทั้งเกษตรกรแล้วเรายังได้ตอบแทนพระคุณของลูกค้าของเราด้วย
บางจากร่วมใจโดยกำลังการไทยภาคใต้เย้ วันนี้ประเด็นเด็ดสุดสัปดาห์มาอยู่กันที่ โครงข่ายเชื่อมน้ำสามตำบลมันมีผลประโยชน์มากมายกับพี่น้องประชาชนที่จังหวัดอุทัยธานีน้ำที่เชื่อมต่อเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนโดยกรมทรัพยากรน้ำและก็ฝ่ายปกครองของเรา
เป็นโครงการเพิ่มประสิทธิภาพโครงข่ายระบบน้ำเชื่อมสามตำบลสามตำบลเนี่ยมันสองสองอำเภอด้วยนะครับไม่ใช่อำเภอเมืองอย่างเดียวอำเภอหนองขยังแล้วก็อำเภอเมืองซึ่งเรารับน้ำมาจากแม่น้ำสแกกังก็ประมาณ สี่ห้า ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านให้หน่วยงานที่อยู่ภายใต้กำกับในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพการเก็บน้ำในช่วงกันยาตุลาเนี่ยที่ฝนกำลังจะมาเนี่ยแล้วน้ำเข้ามาเนี่ยเราจะกักเก็บได้เต็มประสิทธิภาพตามที่ที่กล่าวไปแล้ว
ครับก่อนอื่นนะครับผมต้องขอขอบคุณทางกรมทรัพยากรน้ำอย่างสูงนะครับวันนี้ที่ท่านได้อนุมัติโครงการมาให้เราประชากรถ้ารวมทั้งสามตำบลเลยครับก็ประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าคนครับเสร็จแล้วก็ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นพัน ไร่นะครับที่จะได้รับผลประโยชน์
วันนี้เราได้เห็นว่ารองนายกประวิตรเองรัฐมนตรีวราวุธเองรวมไปถึง จตุพรบุรุษพัฒน์ท่านปลัดของเราแล้วก็อธิบดีภาดลรวมไปถึงท่านรองและที่สำคัญมาถึงนี่ก็มีมีน้ำมีชีวิตเย้ขอให้น้ำนั้นมาเถอะมาแล้วมาเก็บไว้ เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเย็นไหมคะท่าน ชื่นใจ
ขอบคุณกระทรวงทรัพย์
ขอบคุณกรมน้ำ
ท่านผู้ชมเจ้าขาววันนี้เรามาอยู่ที่ตำบล
ยางตาล
อำเภอ
โป่งพระ
จังหวัด
นครสวรรค์
ทำนาจ้ะ
พอไม่มีน้ำนี่ตายไหม
โอ้โหอย่าพูดเลย
เราตายหรือข้าวตาย
เราก็ตายข้าวก็ตาย
ฝนแรงด้วยครับ
ปัญหานี่เกิดจากสภาพพื้นที่เดิมนะฮะตื้นเขินไม่ได้รับการปรับปรุงทีนี้เราก็มาทะลุทะลวงฮะทะลุทะลวง
ให้น้ำเข้าไปเก็บไว้
ครับเป็นลักษณะอ่างพวงละ
อ่างพวงท่านผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะ
ความลึกหกเมตรนะความจุนี่ยาวขนาดนี้ใช่ไหมสองล้านคิว
สองล้านคิว
แล้วเราก็กระจาย
ไอโครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูโครงข่ายบึงตาสังเชื่อมกับคลองบ้านท่าจันเนี่ยเราจะดึงน้ำจากแม่น้ำปิงโดยระบบโซลาร์เซลล์เราจะดึงน้ำเนี่ยเข้าคลองส่งไปแก้มลิงคือบึงตาสังแก้มลิงเนี่ยบึงตาสังเนี่ยน้ำจะขาดเราก็จำเป็นที่จะต้องดึงน้ำจากแม่น้ำปิงเข้าไปเติมให้โดยใช้ระบบโครงข่ายเป็นการเชื่อมน้ำกันก็ไปเข้ากับสิบมาตรการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติกอนชพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณทางกระทรวงเนี่ยก็เลยมอบให้ทางกรมทรัพยากรน้ำเนี่ยเข้ามาดูแลในพื้นที่ก็เลยได้เกิดเป็นโครงการ
ประมาณ สี่ห้าร้อย ครัวเรือนค่ะพันกว่าไร่ค่ะ
เรื่องน้ำเป็นหน้าที่เย้
ให้ชุมชนได้มีน้ำใช้โดยมีต้นทุนที่ต่ำที่สุดหรือไม่มีเลย
วันนี้นาฉันได้ผลผลิตเยอะมากเพราะได้กรมน้ำมาช่วยค่ะ
ขอบคุณกรมทรัพยากรน้ำขอบคุณท่านรัฐมนตรีวราวุฒิศิลปอาชาขอบคุณท่านปลัดจตุพรบุรุษพัฒน์ท่านอธิบดีพาดลท่านอธิวัฒน์สุคนธประดิษฐ์
คิดอะไรไม่ออกถ้าพูดเรื่องน้ำนะครับคิดถึงกรมน้ำครับช่วยได้ครับ